นี่เริ่มอัดหรือยังเนี่ย
อัดแล้วครับ อัดแล้ว อยากได้หูฟังไหมจะได้เอาไว้ฟังเสียงตัวเอง
ไม่จำเป็นต้องใส่ปะฉันไม่อยากฟังเสียงตัวเองอะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ เสียงคุณดีออกอะ ผมออกจะชอบ
ตอนนี้เสียงแหบมากเลยอะ
แหบจริง
เพราะ Bianca Belair ล้วนๆเลย
เอ่อ ไม่รู้สิ อยากจะพูดถึงมันไหมอ่ะ
รู้อะไรปะคืองี้นะเมื่อคืนฉันขึ้นไปบนเวทีตัวคนเดียวเหมือนกับทุกๆครั้งนั่นแหละตัวคนเดียวตลอดแล้วเธอก็มามาแม่งเป็นกองทัพเลยอ่ะกองทัพเลยนะเว้ยแล้วฉันตัวคนเดียวอ่ะแต่เธอมีทั้งกองทัพอ่ะมันทำฉันไขว้เขวอยู่แล้วอ่ะก็เธอพกมาเป็นกองทัพด้วยเลยอ่ะบนนั้นมีร้อยคนได้มั้งแต่ฉันตัวคนเดียวอ่ะฉันก็ต้องไขว้เขวอยู่แล้วอ่ะถูกไหม
ตอนนั้น ผมกำลังซ้อมอยู่นะ ซ้อมเปิดตัว และผมก็เห็นกำลังซ้อมเปิดตัวอยู่กับวงนี่แหละ ซ้อมอยู่สี่ครั้งได้มั้งอะ ซ้อมแค่ครั้งสองครั้งก็ทำผมอึ้งได้แล้วอะ
เอาจริงฉันว่าซ้อมแค่ครั้งเดียวก็น่าจะพอแล้วเนาะ
แต่เราไม่ได้มีคนเป็นกองทัพเหมือนเธอไง
ก็ใช่อะดิเพราะงั้นฉันเลยแพ้นะสิ
เธอมีวงดุริยางค์ทั้งวงอยู่หลังเวทีเลย
ใช่ทั้งวงเลยอะแต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกอาจจะมีใครถือทำโบมาตีหัวฉันเข้าก็ได้อะฉันก็ไม่มีทางรู้หรอกถ้าฉันมีกองทัพมั่งฉันคงทำไปแล้วอะ
อ่า <laughs>
คุณเคยโดนทรอมโบนฟาดมาก่อนหรือเปล่า
คือฟังนะก็ยังไม่เคยโดนหรอกแต่คุณก็รู้นี่มันมวยปล้ำอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ใครจะรู้อาจจะโดนทำโบนทำเป็ดหรือคลาริเนตก็ได้อะนึกออกปะมันอาจจะลอยฟิวฟ้าวแล้วโดนเข้าสักทีก็ได้อะ
รู้สึกเหมือนว่าตัวเองโดนเอาเปรียบนิดๆไหม ถ้าเกิดว่าคุณสองคนเจอกันแบบตัวตัว โดยที่เธอไม่ได้เปิดตัวอลังการแบบนั้น คุณอาจจะมีโอกาสชนะมากกว่า
แน่นอนฉันเคยชนะเธอภายในยี่สิบหกวิมาแล้วนะยี่สิบหกวิเลยนะเธอไม่มีทางทนได้นานขนาดนั้นหรอกและและและที่ฉันแพ้ก็เพราะว่าฉันเสียสมาธิไปเท่านั้นเองไอ้กองทัพบ้านั่นน่ะทำฉันเสียสมาธิแต่ว่าฉันก็ยังเหนือกว่าเธอใช่ไหมล่ะเดี๋ยวรอดูครั้งหน้านะครั้งหน้าเธอเสร็จฉันแน่
แต่คุณดูไม่ค่อยแคร์นะแบบว่า
ฉันไม่แคร์หรอกแต่ฉันก็แคร์นะไม่ไม่ไม่คือแบบนี้นะใช่นายพูดถูกฉันไม่แคร์ฉันไม่แคร์แต่จริงๆแล้วฉันก็แคร์แหละก็แคร์นิดหน่อยอะแต่ประเด็นก็คือเวลาฉันแพ้ใช่ปะความจริงแล้วนะฉันคือผู้ชนะเพราะว่าฉันจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมใช่ใช่มันเป็นแบบนั้นแหละใช่โอเคนี่คือข้อดีนะมันคือพลังของฉันแหละ
นี่ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ฉันดีใจนะที่ได้พูดเรื่องนี้นะเพราะว่าทุกครั้งที่ฉันแพ้ฉันจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนมันเคยเกิดขึ้นที่ SummerSlam สองพันสิบแปด หลังจากนั้นฉันก็ได้กลายเป็น The Man ได้กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการนี้มันเคยเกิดขึ้นที่ที่ศึก Royal Rumble สองพันสิบเก้า ฉันแพ้ในแมตช์ก่อนหน้านั้นแต่แต่ฉันก็ชนะแมตช์ Royal Rumble ในคืนนั้นนี่คือเรื่องที่ดีพวกมันดีเพราะเดี๋ยวฉันจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม
แน่นอน คุณรู้ไหมเขาเล่นกล้ามกันยังไง โดยการทำลายกล้ามเนื้อใช่ไหม ต้องทำลายให้สิ้นซากหลังจากนั้น่มันจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม
ใช ใช่
มาพร้อมกับกองทัพและทรอมโบน
ใช่ มาพร้อมคลาริเนตและทรัมเป็ต ใช่บางทีเอาฟลุตมาด้วยกันอาจจะดีนะ ยังไงก็ตามนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากทางรายการ Impulsive ด้วยนะคะ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง The CATBIAN ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Elena Chambers แล้วก็ BOYBYE MODE ด้วยนะคะ ที่ได้มาช่วยให้เสียงในคลิปนี้ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube และเพจ Facebook ของทั้งคู่ด้วยนะคะ พวกเราทั้ง สาม คนยังมีคอนเทนต์เกี่ยวกับมวยปล้ำหญิงให้ได้ดูกันอีกเยอะเลยล่ะค่ะ